อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวางหน้า ถ้าเธอครานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
สวัสดีครับผมนายกันตินันท์ปิญจยศปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกทับเจ็ดโรงเรียน KHONKAENWITTAYAYON ครับผลงานที่ได้คือรางวัลเหรียญทองแดงการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับประเทศไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแข่งขันคณิตศาสตร์เนี่ยแน่นอนว่าคณิตศาสตร์เป็นภาษาของจักรวาล ผมเริ่มเรียนคณิตศาสตร์ก็ตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้วล่ะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็น่าจะเริ่มเรียนคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กแล้วแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคณิตศาสตร์คืออะไรการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกครับมันจะเป็นคณิตศาสตร์เชิงการพิสูจน์ซึ่งทำให้ผมตกหลุมรักคณิตศาสตร์ยิ่งขึ้นไปอีกความสำเร็จของผมเริ่มต้นจากการรักคณิตศาสตร์ครับตอนแรกเนี่ยผมอาจจะยัง ไม่ค่อยคุ้นชินกับการทำคณิตศาสตร์เท่าไหร่เพราะคิดว่าผมชอบด้านภาษามากกว่าผมสนุกกับการพูดคุยแต่พอได้เริ่มทำคณิตศาสตร์จริงๆนั้นน่ะผมรู้สึกว่าโอ้มันเป็นวิชาที่ตรงกับตัวเราเพราะผมชอบการคิดคำนวณชอบการแก้โจทย์ปริศนาอยู่เรื่อยๆทำให้การแข่งคณิตศาสตร์เนี่ยตรงสายทางของผมผมจึงประสบความสำเร็จได้ง่ายเพราะว่าผมทำอะไรที่ตรงกับความชอบของตัวเองพอผมชอบอะไรแล้วผมก็ได้ทำมันได้ดีครับการแข่งขันนี้เลยทำให้ผมได้รับรางวัลต่างๆมา ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบคณิตศาสตร์ก็ไม่เป็นไรครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่วิชาเดียวบนโลกใบนี้เพื่อนๆสามารถชอบวิชาอะไรก็ได้ชอบการถ่ายรูปชอบการวาดรูป ทุกอย่างมีคุณค่าเสมอครับแต่ว่าทุกคุณค่าเนี่ยต้องเริ่มจากการพยายามก่อนถ้าเพื่อนๆไม่พยายามเลยเนี่ยความฝันของเพื่อนๆมันจะไม่มีทางสำเร็จได้แน่นอนครับก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคนที่กำลังพยายามทำตามความฝันอยู่ให้สู้ต่อไปครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ผมนายหัสวัฒน์โชติช่วงนิรันดร์ครับผ่านการเข้าค่ายสวนค่ายคณิตศาสตร์ค่ายที่หนึ่งและค่ายที่สองครับ โดยผม ตอนแรกก่อนที่จะสอบเข้าค่ายที่หนึ่งนะครับผมก็ทบทวนความรู้พื้นฐานของคณิตศาสตร์เพราะว่าเรายังไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าโจทย์จะเป็นแนวไหนแต่เราต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าโจทย์ที่ออกเนี่ยส่วนมากก็จะค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานนะครับ คือเราต้องเข้าใจแล้ว แล้วก็พยายามทำดูเพราะว่าโจทย์บางโจทย์เนี่ยมันดูเหมือนยากแต่ว่าเราสามารถใช้ความเข้าใจพื้นฐานเนี่ยค่อยๆทำไปจนหาคำตอบได้ครับ ส่วนเมื่อเข้าไปค่ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องพยายามครับแล้วก็ ถ้าเราตั้งใจเรียนอยู่ในค่ายพยายามทำโจทย์ผมเชื่อว่าเราก็สามารถเข้าค่ายสองได้ครับส่วนค่ายที่สามเนี่ยก็ต้องมีความพยายามมากมากกว่าเดิมครับเพราะว่าเพื่อนในค่ายแทบทุกคนเนี่ยเขาก็ขยันทุกคนเลยครับต้องพยายามทำไปเรื่อยๆซึ่งผมอ่ะ อ่า ไม่มีความพยายามมากขนาดนั้นครับก็เลยไปสุดที่ค่ายที่สองครับก็สำหรับน้องๆที่อยากเข้านะครับก็ศึกษาพื้นฐานมาให้ดีครับต้องเข้าใจไม่ใช่แค่จำสูตรครับหลังจากที่เข้าค่ายได้แล้วเนี่ยก็ถ้าน้องๆมีความพยายามก็จะสามารถเข้าค่าย สูงๆได้ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัฒนันวัฒนาชีวโกศล ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบครับและผมมาจากโรงเรียน KHONKAENWITTAYAYON ครับ ผมได้เข้าร่วมค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายสองสาขาคณิตศาสตร์ครับ และจากประสบการณ์ในค่ายครับ สิ่งที่ทำให้ผมสามารถเข้าค่ายได้ครับ คือการที่ผมเรียนรู้คณิตศาสตร์โดยการเข้าใจสูตรและไม่ท่องจำครับ พร้อมทั้งการเรียนด้วยตัวเองเพื่อจะสามารถสืบค้นหาข้อมูลเนื้อหาคณิตศาสตร์และทำให้เราสามารถเข้าใจเนื้อหาคณิตศาสตร์อย่างถ่องเนื้อหาหรือทฤษฎีคณิตศาสตร์อย่างถ่องแท้ครับ ผมขอฝากข้อคิดให้น้องๆที่อยากเข้าค่ายสอวนครับ ก็คือน้องๆก็จะต้องฝึกหัดเข้าใจสูตรคณิตศาสตร์ แล้วก็ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์และที่สำคัญคือน้องต้องพยายามทำและพยายามค้นหาสิ่งที่คุณชอบครับ และสุดท้ายผมต้องขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์จงเชื่อชันวิทย์ครับ ชั้นหกทับเจ็ดผ่านค่ายสามครับเอ่อวิชาคอมพิวเตอร์ครับผมเอ่อในส่วนเอ่อทำยังไงถึงจะถึงจะสามารถเข้ามาค่ายนี้ครับ ผมจะพูดถึงในแค่ของส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าถึงวิชาอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าในวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่ผมยึดหลักสามหลักก็คือหนึ่งคือรอบรู้สองคือพยายามสามคืออดทน รอบรู้นี่หมายไม่ได้หมายถึงว่ารอบรู้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ารู้ตัวเองตลอด เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตัวเองตลอดว่าเรากำลังอยู่จุดไหนของเส้นทางนะครับ เราจะทำให้เรา มัน มันจะมีทฤษฎีหนึ่งครับ ก็คือเป็นกราฟแห่งความโง่ครับ คือถ้าสมมติว่าเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วประสบความสำเร็จกราฟมันจะถูกชันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเรากำลังหลงระเริงกับความรู้นั้นนะครับ ความรู้ที่เราได้ความสำเร็จที่เราได้ มันจะตกลงมา ตกลงมาอีก และไม่สามารถมีจุดวกกลับไปได้อีกเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือเราต้องรอบรู้ รอบรู้ตัวเราเองครับ ก็คือเหมือนที่คำพูดที่เคยกล่าวมาครับว่าความสำเร็จดีใจได้แค่วันเดียวครับ เพราะว่าวันต่อไปความสำเร็จก็คืออดีตไปแล้ว อย่างที่สองคือความขยันแล้วก็ความเพียรครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตามนะครับ ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิต ความเพียรพยายามนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าคนที่พยายามทุกคนจะประสบความสำเร็จ แต่คนที่ประสบความสำเร็จล้วนมาจากคนที่พยายามครับ เพราะฉะนั้นคนอาจอาจจะมีคนพูดว่า คุณประสบความสำเร็จ คุณถึงบอกได้ว่าคุณพยายามแล้วคุณถึงจะมีผลลัพธ์ใช่ครับผม ผมประสบความสำเร็จ ผมได้อย่างนี้ผมได้รางวัลนี้ ผมก็เลยพูดได้ว่าความพยายามน่ะ มันมีค่าเสมอ แต่กับคนอื่นจะไม่ใช่ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับ เชื่อว่าความพยายามเนี่ยแหละครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จได้จริงๆ ถ้าไม่มีความพยายาม ถ้าหากเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มายกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า มันก็จะมีค่าเสมอ แต่ถ้าคุณเอาศูนย์มายกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า ก็คือจำนวนวันในหนึ่งปี มันก็จะไม่มีค่าอะไรเลย มันก็เท่ากับว่าถ้าคุณพยายามเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สามร้อยหกสิบห้ายกกำลังสามร้อยหกสิบห้าเท่ากับว่าคุณจะมีค่า และถามว่าถ้าคุณไม่พยายามแล้วคุณจะมีค่าอะไรในหนึ่งวันครับผม ข้อที่สามครับคือความอดทน ยิ่งเฉพาะวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่า ถ้าถามว่าเราเรียนคณิตศาสตร์มาตั้งแต่ ตั้งแต่กี่ขวบ บางคนก็เรียนมาตั้งแต่อนุบาล บางคนก็เรียนแต่ประถม เรียนวิทย์มาตั้งแต่อนุบาลประถม แต่ว่าถ้าเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ การเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมไม่ได้เรียนมาตั้งแต่อนุบาล ไม่ได้เรียนมาตั้งแต่ประถม ผมเริ่มตอนอายุสิบเจ็ด หลายคนเริ่มมาก่อนผมมากกว่าสิบปี แต่ว่าผมเริ่มตอนอายุสิบเจ็ด เหมือนผมกลับไปเรียนอนุบาลตอนที่ผมรู้เรื่องแล้ว คิดว่าถ้าเราไม่มีความอดทน เราก็ต้องแพ้อยู่กับความที่เราไม่ทันเพื่อนอยู่อย่างนั้น ไม่แพ้ให้กับความที่คนที่มาก่อนอยู่อย่างนั้น เพราะผมคิดว่าความอดทนเนี่ยแหละครับ คือ หัวใจสุดท้ายที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัลยาณัฐยนต์ชัย ชั้นม หกทับสาม เอ่อ ติดค่ายสองโอลิมปิกวิชาการสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่ติดมาได้นะคะ ก็เกิดจากการที่ฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆค่ะ แล้วก็พี่เนี่ยอยู่ห้องธรรมดานะคะ ห้องธรรมดาก็สามารถติดค่ายโอลิมปิกวิชาการได้เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเก่งมากๆค่ะ แล้วก็ จากที่พี่ได้ไปเข้าค่ายมานะคะ ก็แบบ ได้เจอเพื่อนมากมายที่แบบเก่งกว่าพี่อีกค่ะ แล้วก็ ทำให้พี่เนี่ย มีกำลังใจในการที่จะเอ่ออ่านหนังสือแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆในการเข้าค่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศิริวิทย์ทิพลักษ์ครับ ติดค่ายสองโอลิมปิกวิชาการสาขาคอมพิวเตอร์ครับ การที่ผมติดค่ายสองได้เนี่ย มันค่ายหนึ่งและค่ายสองได้มันเริ่มมาจากคำพูดของเพื่อนแค่คนเดียวครับว่า แน่จริงก็มาเจอกันที่ค่ายคอมสิ มันก็คือผมบอกเลยว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างได้มันเกิดจากความท้าทายใจของเราเองแล้วก็ความสนใจครับ ผมเนี่ยมันเริ่มมาจากความท้าทายของเพื่อนคนหนึ่งที่อยากให้ลองมาดูค่ายคอม ผมก็เลยมีความสนใจที่จะหาข้อมูลว่าค่ายคอมอ่ะเขาต้องสอบอะไรบ้างทำอะไรบ้าง รู้อะไรบ้าง เราก็เลยไปรื้อฟื้นความรู้พื้นฐานคณิตศาสตร์ครับที่ต้องใช้ในการสอบ แล้วก็พื้นฐานคอม Python เล็กๆน้อยๆที่แบบเรารู้มาบ้าง แล้วก็เคยเรียนมาบ้างจากหนังสือที่เราเคยอ่านมาครับ แล้วก็ถามข้อมูลจากเพื่อนทำให้เราติดค่ายหนึ่งมาได้ การที่เราจะผ่านค่ายสอบค่ายหนึ่งไปยังค่ายสองได้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า ถ้าเราไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้ เราต้องพึ่งเพื่อนครับ เดินเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งสุ่มมาไอ้พวกตัว top ๆของค่าย ตัวที่แบบดูแล้วมีแววเดินมาบอกว่าเฮ้ย เคยทำโปรแกรมหรือเปล่า เคยเขียนอะไรหรือเปล่า มันจะเดินมาแบบมีความรู้มาอวดความรู้นิดนึงแล้วก็ไม่เคยครับพี่สอนหน่อยครับ แล้วก็เดินเข้าไปครับ แล้วก็ ไปเกาะกลุ่ม ไปคอยฟังคำแนะนำไปคอยรับความรู้ แล้วมันจะทำให้ทุกๆอย่างของค่ายง่ายขึ้น เหมือนเราได้แบบสภาพแวดล้อมที่ดี เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเก่ง เราก็จะทำให้ตัวเราถูกกระตุ้น แล้วก็เก่งตามคนอื่นไปด้วยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวอนัชชามีถมมาจากห้องหกทับสิบห้าค่ะ ค่ายสอวนก็ ผ่านมาที่ค่ายสองสาขาวิชาชีววิทยาค่ะสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้านะคะ ก็ ตอนแรกสอบตอนม สี่ ก็ไม่ติดค่ะ แต่ว่าพอมาตอนม ห้า ก็คือ คิดว่าการเตรียมตัวนะคะ ก็คืออ่านทบทวนจากที่เรียนในห้องเรียนค่ะ พอเรียนเสร็จปุ๊บก็ไปอ่านทำความเข้าใจแล้วก็ ทำโจทย์ชีวะเยอะๆค่ะ ก็เน้นตรงที่เน้นเนื้อหาตรงที่คิดว่าจำได้ค่ะ ตรงไหนที่จำไม่ได้ก็อ่านพอให้มันรู้เรื่อง แต่ว่าตรงที่ คิดว่าทำได้ก็อ่านเยอะๆค่ะ อ่านเยอะเข้าไว้ให้มันเป็นตัวดึงคะแนนค่ะ แล้วก็ถ้าเข้าค่ายไปได้ก็คือในค่ายต้องอ่านหนังสือทุกวันค่ะ ตอนกลางคืนก็ ถ้าใครอยากจะสอบเข้าได้นะคะ ก็ ต้องมีความพยายามแล้วก็ความอดทนค่ะ เพราะว่ามันต้องอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นเลย แล้วก็ต้องทบทวนบทเรียนอยู่ตลอดค่ะ ก็ ขอให้มีความพยายามแล้วก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจก็จะทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัครชัยจุลนาคนะครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสองนะครับเอ่อสำหรับผมก็คือผ่านเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายที่สองสาขาชีววิทยานะครับสำหรับแรงบันดาลใจแล้วก็หนทางในการทำให้ผมประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือผมคิดว่าเราทุกคนนะครับก็ควรจะแบบว่าอ่ามีเอ่อความตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายของตนเองก่อนนะครับ ว่าอยากจะ เอ่อเข้าไปในค่ายไหนนะครับ สาขาอะไรที่ตัวเองชอบนะครับ จากนั้นก็ให้แบบว่าทำตามความฝันของตัวเองในการมุ่งมั่น แล้วก็เตรียมตัวให้เต็มที่นะครับ และผมก็คิดว่าเอ่อความพยายามของทุกคนนะครับ ก็จะไม่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ แล้วก็ผมฝากถึงทุกคนนะครับ ก็ให้มีความตั้งใจแล้วก็พยายามแล้วก็จะสำเร็จเหมือนพวกเราครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม นายธีรนันท์เจริญกัญญากุลนักเรียนชั้นม หกทับสิบห้าครับผม สอบผ่านเข้าค่ายสามสาขาวิชาเคมีค่ายโอลิมปิกวิชาการครับ วิธีการที่จะทำให้เราสอบผ่านเข้าค่ายหนึ่งค่ายสองค่ายสามได้เนี่ยก็คือ เราต้องเริ่มจากการศึกษาว่าข้อสอบเนี่ยเป็น ข้อสอบที่เราจะสอบเนี่ยเป็นข้อสอบแบบไหนครับมีเอาเนื้อหาอะไรมาออกบ้าง มีเนื้อหาตรงไหนที่เน้นบ้างครับโดยการอาจจะสอบถามจากรุ่นพี่หรือว่าดูแนวข้อสอบเก่าๆที่อยู่ในเว็บของสอวนครับ ซึ่ง ในช่วงแรกผมก็ได้อ่านเนื้อหา ที่ทางเว็บได้บอกไว้ในระดับหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นผมก็นำข้อสอบที่เป็นข้อสอบตามร้านหนังสือหรือว่าห้องสมุดของโรงเรียนก็ได้ครับ มาฝึกทำเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็เมื่อเรามีความชำนาญระดับหนึ่งแล้ว เราก็นำข้อสอบเก่าๆที่เป็นของปีที่ผ่านๆมาครับ มาฝึกทำอีกรอบหนึ่ง โดยถ้าเรายังเหลือเวลาอยู่ เราก็จะฝึกทำข้อสอบนั้นซ้ำเรื่อยๆครับ เพื่อให้เรามีความชำนาญในแนวข้อสอบที่การจัดสอบนั้นชอบออกครับผม ซึ่งหลังจากที่เราสอบผ่านเข้าค่ายหนึ่งไปได้แล้วเนี่ย ในค่ายสองก็จะมีการสอนเนื้อหาแล้วก็มีโจทย์ให้ทำด้วยในค่ายครับ ซึ่งถ้าเราตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกทำโจทย์ที่อาจารย์ในค่ายให้เนี่ย เราก็จะสามารถสอบผ่านค่ายสองไปจนถึงค่ายสามได้แน่นอนครับ แต่ถ้าหากเราอาจจะเรียนเนื้อหาในค่ายไม่ค่อยเข้าใจ เราก็อาจจะเปิด YouTube หรือว่า Search Google หาข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ จะมีฝรั่งที่ใจดีคอยสอนอยู่มากมายครับ ซึ่งเข้าใจง่ายแล้วก็ทำให้เราทำข้อสอบได้มากยิ่งขึ้นเลยครับผม แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้เวลาอ่านหนังสือก็คือ เวลาเราอ่านหนังสือเราก็ตั้งใจอ่านให้ดีที่สุดครับ อย่าไปคิดอะไร อย่าไปเล่นอะไร อ่านให้มันพอจนถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ เมื่อเราพักเราก็ดู YouTube นั่งฟังเพลงเล่นเกมทำอะไรให้มันคลายเครียดจนที่เราพอใจแล้วครับ เราจึงกลับไปอ่านหนังสือต่อ ทำให้เราสามารถโฟกัสที่หนังสือหรือว่าโฟกัสที่การพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นครับผมครับ
ค่ะก็ชื่อนางสาวปณิราชมพูนุชนะคะ เรียนอยู่ชั้นม หกทับสิบห้า ก็เอ่อเราได้ไปสอบเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการสาขาวิชาเคมีก็คือเราติดตั้งแต่ม สี่ ด้วยความฟลุกบังเอิญอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราเตรียมตัวแค่แบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง แล้วพอเราได้เข้าไปเหมือนเรารู้สึกว่าเราอะยังเก่งไม่เท่าคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่ม ห้าทั้งนั้นเลย แล้วก็เขาเนี่ยจะได้เรียนเนื้อหาเยอะกว่าเรา ทำให้เราเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยเราจะต้องเอาใหม่ พอเราได้มีโอกาสสอบตอนม ห้าเราก็เอ่อไปหาข้อสอบเก่ามาทำสักประมาณย้อนหลัง สองสาม ปี แล้วเราก็ดูว่าตรงไหนที่เรายังอ่อน หรือว่าตรงไหนที่เราได้ ถ้าเวลาเหลือน้อยแล้วเนี่ยเราก็โฟกัสที่ตรงที่เราได้มากกว่า หรือว่าเราอาจจะเก็บตรงที่เรายังไม่ได้นิดนึง แล้วก็เอ่อเราสอบผ่านค่ายที่สามของเอ่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็คือเราก็อยากจะบอกคนที่อยากจะมาเข้าว่าในค่ายเนี่ยเรามันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้หรือว่าเราทำได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าให้เรารู้ว่าเราทำได้ตรงไหนมากน้อยมากขนาดไหน พอสอบจริงเนี่ยเราก็ จะได้จัดการได้ว่าเราควรจะโฟกัสตรงไหนมากกว่ากัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราควรจะอ่านหนังสือ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ ตอนที่อยู่ในค่ายเนี่ย เราจะได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เราไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียว เราต้องเจอเพื่อน เราต้อง เอ่อได้ฝึกปฏิบัติการต่างๆ ซึ่งตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ดี ไม่ว่าเราอ่ะจะอยากได้รอบหนึ่งหรือเปล่า เราอาจจะไปอยากได้รอบที่สองรอบที่สามแต่ว่าค่ายโอลิมปิกวิชาการอ่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ คิดว่าถ้าใครมีโอกาสที่สอบเข้าได้ก็ อยากให้ลองมาเข้าค่ายดู เราจะพบว่าจะได้อะไรหลายๆอย่างกลับไปมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐกิจธีรวัจนีมหกทับสิบสองครับ ผมผ่านค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายที่สามสาขาวิชาเคมีครับ อ่าสิ่งที่ได้รับจากค่ายก็คือ ได้มีเพื่อนในค่ายครับผม แล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ อ่า สิ่งที่ทำให้ผม ได้ติดค่ายนะครับ ก็คือ การที่ผมมีความตั้งใจ พยายามครับ แล้วตั้งเป้าหมายไว้ครับ ผมก็เลยไปถึงจุดๆนั้นได้ครับผม ผมอยากฝากถึง รุ่นน้องทุกคนนะครับว่า อ่า ความสำเร็จอยู่ที่ไหนเฮ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ครับผม
สวัสดีค่ะอ่าพี่ชื่อนางสาวอมรชนกดีทองดีนะคะ เรียกว่าพี่เอฟก็ได้ค่ะอ่าพี่อยู่ห้องมหกทับสิบห้านะคะ ก็คือห้อง Gifted Science เนาะอ่าห้อง Gifted วิทยาศาสตร์ค่ะ ก็พี่ติดสาขา อ่าติดค่ายโอลิมปิกค่ายสองสาขาวิชาเคมีค่ะ อ่าสาเหตุที่พี่ติดพี่ก็คือพี่สอบตั้งแต่มอันนี้พี่ติดค่ายของมห้าพี่สอบตั้งแต่มสี่ของเคมีแล้วพี่ก็สอบไม่ติด พี่ก็เลยไม่เป็นไรเพราะว่าตอนมสี่พี่พี่ยังไม่รู้อะไรเยอะขนาดนั้นพี่ก็คิดว่าสอบเล่นๆแล้วมห้าพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยจากอ่านจริงจังขึ้นมาแล้ว พี่ก็เลยพยายามไปอ่านเนื้อหาอ่านแล้วพี่ก็อ่านแล้วก็หาโจทย์เก่าๆมาทำหานู่นหานี่มาทำแล้วทีนี้พี่ก็ติดค่ายหนึ่งค่ะ แล้วติดค่ายหนึ่งพี่ก็อ่าพี่ก็ดันเลือกค่ายที่เพื่อนไม่ไป เพื่อนไปอยู่ค่ายอื่นแทนพี่ก็ต้องไปหาไปหาอยู่ค่ายโรงเรียนที่พี่ไม่รู้จักใครเลยนอกจากเพื่อนสองสามคน แล้วพี่ก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่แล้วพี่ก็รู้ว่าโอ้โหการเรียนนี่ก็ยากจังเลยนะ <laughs> พี่ก็อ่าเป็นหลังจากนั้นพี่ก็สอบค่ายสองแล้วพี่ก็เป็นหนึ่งในสามคนที่ติดจากโรงเรียนนั้นค่ะมาคือโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเขาได้หมดเลยค่ะ ก็พี่คิดว่าถ้าน้องๆมีความขยันมากพอแล้วก็ น้องลองขยันฝึกทำโจทย์เยอะๆแล้วก็ อดทนนิดหน่อยนะคะ <laughs> ที่ตอนแรกพี่ทำไม่ได้พี่ก็ท้อเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมมันยากจังเลย แต่ถ้าทำไปเรื่อยพี่ก็รู้สึกว่าอ๋อมันก็แค่นี้เองตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่ชินกับเคมีพี่พอมาเก็บเคมีปุ๊บอ๋อพี่ก็พอจะรู้ว่าต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าน้องอ่านหนังสือหรือว่าน้องขยันที่เชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ อ่าอาชีพที่พี่อยากเป็นนะคะพี่อยากเป็นอ่าแพทย์ค่ะน่าจะเป็นศัลยแพทย์ค่ะเพราะว่าพี่ดูซีรีส์เยอะค่ะ พี่ก็เลยอยากอ่าเรียนผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับน้องๆทุกคนนะคะพี่ว่าถ้าน้องขยันแล้วก็มีความพยายามพี่ว่าทำได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์วิระนาคิน อยู่ห้องม หกทับสิบห้า โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับ ผมสอบติดสอวน ค่ายที่สองในสาขาวิชาฟิสิกส์ครับผม แล้วก็ สาเหตุที่ผมสอบติดได้ครับ เป็นการที่ผมได้ตั้งเป้าหมายครับ แล้วก็วางแผน แล้วก็พยายาม ทำตามเป้าหมายอย่างมีวินัยครับผม ซึ่งทำให้ผมได้สอบติดสอวนค่ายหนึ่งแล้วก็ค่ายสองครับผม แล้วก็ฝากถึงน้องๆที่ อยากจะเข้าสอวนฟิสิกส์นะครับ ถ้าน้องๆไม่อยากให้นิวตันเจ็บหัวฟรีก็ แนะนำให้เข้ามาครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายภูริกัญจนานภานิชครับผมผ่านการอบรมค่ายสวนฟิสิกส์ค่ายที่หนึ่งค่ายที่สองแล้วก็ได้ไปแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติรวมทั้งยังได้ชีวะค่ายหนึ่งค่ายสองได้แข่งขันชีวะโอลิมปิกระดับชาติได้รับรางวัลเหรียญเงินครับ วิธีการเตรียมตัวตอนม สี่ ผมเข้าสวนชีวะครับซึ่งผมทำการอ่านหนังสือเตรียมในวิชาชีววิทยาในเนื้อหามปลายตั้งแต่ตอนปิดเทอมขึ้นม สี่ ครับแล้ว การอ่านหนังสือชีวะทำให้ผมชอบในวิชาชีววิทยาครับทำให้ผมสามารถอ่านหนังสือได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เบื่อเลยครับ นั่นทำให้ผมสามารถผ่านเข้าไปในค่ายชีววิทยาสวนได้ครับ ใน ปีม ห้า ผมก็มีความสนใจในสาขาวิชาฟิสิกส์ผมเลยเข้า ผมเลยอ่านหนังสือทบทวนแล้วก็เข้าสอบในโครงการสวนฟิสิกส์ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปบอกน้องๆก็คือเรื่องของวิธีการอ่านหนังสือครับบางคนมองการอ่านหนังสือเป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่ยากจำเป็นจะต้องทำซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่มุมมองที่ถูกต้องซะทีเดียวครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราอ่านด้วยความสุขด้วยความสนใจด้วยความสนุกทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้ดีมากขึ้นครับ วิธีการที่จะทำให้มองวิชาต่างๆให้เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุกก็คือมองในมุมมองที่แตกต่างออกไปครับอย่างเช่นวิชาฟิสิกส์อาจจะเป็นวิชาที่มีสูตรคำนวณค่อนข้างยากถ้าเผื่อเรามองแต่ว่าถ้าเผื่อเรามองอีกด้านหนึ่งในความน่าสนใจมันคือการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติมันทำให้ผมมีความสนใจในวิชาฟิสิกส์และคิดว่ามันสนุกครับแล้วเมื่อเราคิดว่าวิชานั้นๆสนุกหรือเราชอบวิชานั้นๆแล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือแล้วก็ประสบความสำเร็จในวิชานั้นๆได้ครับ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับ
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ